โอ้ยเค็มเค็มจังเลย เปิดกาชาทีไรก็เกลือทุกที มาล้างความเค็มกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ เติมถูกเติมไวแบบ high speed ต้องเจ๊น้ำเท่านั้นนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมตอนทำวิดีโอนะครับก็อีกไม่นานแล้วนะครับ class 3ก็จะมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าตามปฏิทินเนี่ยก็คือวันที่ 20 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับก็คลาส3จะเข้ามาแล้วนะครับ ก็มีเรื่องที่จะมาเมาส์มอยนะฮะให้กับเพื่อนๆเนี่ยทราบล่วงหน้าก่อนนะครับ ทั้งหมด 13 ข้อด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า 13 ข้อนี้เนี่ยมีอะไรที่เพื่อนๆควรจะรู้กันบ้างนะครับ สำหรับข้อแรกนะครับ ก็อันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาอยู่ที่เซิร์ฟไต้หวันนั่นเองนะครับ ข้อที่ 1 คือถ้าเพื่อนๆเนี่ย เปลี่ยนอาชีพแล้วก็ย้ายคลาส3แล้วนะครับ เพื่อนๆจะไม่สามารถย้ายกลับไปคลาส22 ได้แล้วไม่ว่าจะเป็นสมมุติเพื่อนๆเป็น Pala เนาะย้ายมา Monk แล้วมาเปลี่ยนคลาส3จะย้ายกลับเป็น Pala ไม่ได้แล้วอย่างนี้นะครับคือจะย้ายกลับคลาส22 ไม่ได้แล้วนะครับ ย้ายกลับไป Pala ย้ายกลับไป Monk ย้ายกลับไป Sage ย้ายกลับไป Rogue ย้ายกลับไป Bard Dance นะฮะย้ายกลับไป Bio ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า คลาส3มันยังไม่มาไงนะฮะ ฉะนั้นไอ้คลาส3 2ยังไม่มานะครับ เพื่อนๆจะย้ายอาชีพได้เฉพาะแค่คลาส3ด้วยกันที่เป็นคลาส3 1เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกกันก่อนเดี๋ยวบางคนแบบเฮ้ย ย้ายมาก่อนแล้วกัน แล้วก็มาเก็บ job อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะสวิตช์กลับคือมันกลับไม่ได้นะฮะ แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้คลาส2ของอีก 2 2เนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ไม่รู้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องระวังตัดสินใจกันดีๆนะครับ คือจะต้องเริ่ม ตัดสินใจตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ว่าควรจะย้ายไปอาชีพไหนนะครับ เพราะว่าอีกนานเลยนะกว่าคลาส3ของ 2 2เนี่ยมันจะมานะครับข้อแรกนะฮะ ต่อมาข้อที่2นะครับ สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆไม่ย้ายเนี่ย เพื่อนๆจะเสียโอกาสนะครับ ก็คือ การได้โบนัสของ job นั่นเองนะครับอันนี้คือ Ranger นะฮะ เถิบมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นโบนัสนะครับของ Hunter นะครับ นี่แล้วก็เป็น Sniper นะครับ และอันนี้ครับนี่คือ Ranger เห็นไหมฮะ มันก็จะได้ status โบนัสตรงนี้เพิ่มมานะครับ มันก็จะช่วยค่าแบบว่าดันพลังตัวละครของเราด้วยอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่า ควรจะต้องย้ายนะครับ มาคลาส 2 1 ทุกคนแล้วก็ย้ายมาเปลี่ยนคลาส3นั่นเอง เพราะว่ามันจะได้ โบนัสของ Job Level ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ ย้ายอาชีพมาเปลี่ยนคลาส3เนี่ยเพื่อนๆจะไม่ปลด job นะครับ job ก็จะตันอยู่อย่างนั้นนะครับแล้วก็คนที่เขาเปลี่ยนมาเป็นคลาส3เนี่ย job เขาก็จะแบบว่าโอ้โหนำเพื่อนๆนะครับไปไกลมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้สวิตช์มาแล้วก็มาเปลี่ยนคลาส3นะครับ ต่อมานะครับถ้าเพื่อนๆยังดื้อนะฮะไม่ย้ายอีกนะครับ มันจะไม่ปลด2ฟังก์ชันใหม่นะครับที่ผมเคยทำคลิปอธิบายเพื่อนๆโอเวอร์วิวไปแล้วนะครับก็คือรังผึ้งกับ Stargate นั่นเองเนี่ย2ฟีเจอร์นี้เนี่ยมันก็จะยังไม่เปิดซึ่ง ฟีเจอร์พวกนี้เนี่ยโหมันให้ค่า status ที่แบบว่าเยอะมากพลังขึ้นเป็นหมื่นอะนะฮะ ตอนแรกผมประมาณ 26,000 เองมั้ง 260,000 เปลี่ยนมาเนี่ยโห 290,000 แล้วนะฮะแค่แบบว่าอัพนิดหน่อยเองนะฮะสำหรับฟีเจอร์ใหม่เนี่ยแล้วก็พวก Stargate พวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆยังดื้อไม่เปลี่ยนคลาส3โหเพื่อนๆโดนทิ้งห่างแน่นอนนะครับมันไม่เปิดระบบใหม่ให้นะครับสำหรับใครที่ไม่เปลี่ยนคลาส3นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้น ยังย้ำอีกทีว่าเพื่อนๆต้องตัดสินใจได้แล้วว่าจะ สวิตช์กลับมานะใครที่เล่นคลาส2 2อยู่นะก็คือต้องเลือกแล้วว่าจะสวิตช์มาเป็นอาชีพอะไรเพื่อมาเปลี่ยนคลาส3นะครับต้องคิดตั้งแต่วันนี้แล้วนั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับก็คือ ไอ้เจ้าโทเทมอันนี้เนี่ย ให้เพื่อนๆนะครับเก็บอันนี้ไว้เลยนะครับ ของที่ใช้อัพเลเวลสัตว์เลี้ยงตอนนี้อย่าเพิ่งอัพนะครับอย่าเพิ่งอัพนะครับเพราะว่า ไอ้พวกนี้เนี่ยมันช่วยเพิ่มเลเวลของ โทเทมเนี่ย ให้ เยอะมากนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าเยอะมากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นให้เก็บไว้เลยแล้วถ้าเจอในร้านค้าลึกลับหรือว่า Mysterious Shop เนี่ย ให้เพื่อนๆเนี่ยรีบซื้อเก็บไว้เลยเดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างเช่นอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยมันเพิ่มน้อยมากนะครับเนี่ยเพิ่มไม่ถึงเลเวลเลยแต่ในขณะที่อันเนี้ย 2,000 โอ้โหดูดิเพิ่มเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เลยเนี่ยแนะนำเลยว่าอย่าเพิ่งอัพสัตว์เลี้ยงและเก็บเอาไว้นะครับและให้ไปลงดันต้นไม้ด้วยนะฮะ เนี่ยครับต้นไม้คู่ต้นไม้เดี่ยวอะไรพวกนี้เพื่อนๆต้องลงนะครับแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับแล้วก็ในร้านค้าลึกลับเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนๆถ้ารีหาเจอนะครับรีหาเจออันที่เพิ่มเลเวลสัตว์เลี้ยงเพื่อนๆต้องรีบซื้อเก็บไว้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะใช้เยอะมากๆนะครับโทเทมเนี่ยโอ้โหต้องแบบว่า เลเวลถึง60อ่ะมันถึงจะแบบว่าปลด status ของสายนั้นๆแบบว่าโอ้โหเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเจอให้ซื้อไว้เลยเดี๋ยวผมจะรีให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ ตึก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 เนี่ยพอจะทำคลิปเนี่ยจะซื้อให้ดูเนี่ยมันนี่เห็นไหมฮะเนี่ย นี่ครับเจอปุ๊บซื้อเก็บไว้เลยนะครับโอ้อันนี้ขั้น3นี่ของดีเลยนะฮะ ซื้อไว้นะครับและอย่าพึ่งนะฮะอย่าพึ่งอัพนะครับอย่าพึ่งอัพจริงๆอันนี้ก็เพิ่มได้เหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าใครเพชรเหลือเนี่ยก็ซื้ออันนี้ได้นะครับแต่ว่านี่ผมมีเยอะแล้วนะครับมาซื้อ2อันนี้ดีกว่านะฮะจบไป ต่อมานะครับข้อที่5นะครับข้อที่ 5 ก็คือว่าหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ย เปลี่ยนคลาส3แล้วนะครับปลดฟีเจอร์รังผึ้งเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆนะครับจำไว้เลยอันนี้คือต้องจดต้องใส่กระดาษแปะไว้หน้าคอมหรืออะไรก็ได้ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับคือต้องซื้อกุญแจอันนี้นะครับทุก week นะครับ week หนึ่งซื้อได้5อันและ ใช้เพชรฟ้าซื้อได้เท่านั้นนะครับอันนี้เนี่ยจำไว้เลยว่าต้องซื้อเก็บไว้ทุก week เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า มันจะใช้ในการปลดรังผึ้งอันนี้นะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยผมจะปลดเนี่ยก็ต้องใช้กุญแจอย่างเงี้ยตึงเห็นไหมฮะและเนี่ยกว่าจะปลดครบเนี่ยโอ้โหมันต้องใช้กี่อันนะครับหลาย week เลยเพราะฉะนั้นถ้า week ไหนเราลืมเราจะเสียเวลาไปแบบ7วันเลยนะครับในการที่จะปลดรังผึ้งเสียโอกาสไปเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้จดเอาไว้เลยนะฮะ ต้องซื้อกุญแจอันนี้นะครับย้ำอีกทีนะฮะเนี่ยซื้อกุญแจอันนี้นะครับทุก week ละ5อันนะฮะอันนี้เนี่ยก็ ต้อง ซื้อเก็บไว้เลยนะครับ ต่อมาข้อที่6นะครับก็เกมแห่งการดองแน่นอนนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยดองนะครับกล่องนะฮะ GE นะครับเห็นไหมเนี่ยผมฝากคลังไว้เลยนะฮะกลัวมือลั่นนะฮะ Time Space เห็นไหมฮะเนี่ยผมก็เริ่มดองแล้วนะฮะTime Space นะครับ Guild League เป็นไงต้องดองเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวผมลองกู้ Time Space มาสักอันหนึ่งนะให้เพื่อนๆเห็นนะฮะ ชืบนะฮะ นี่ครับนี่คือกล่อง Time Space ดูนะฮะ เปิดแล้วมันได้อะไรฮะ มันได้อะไรฮะ มันได้กล่อง Matrix เห็นไหมฮะเนี่ยโอ้โห Matrix เพียบเลยนะครับกล่อง Matrix อันนี้คือจิ๊กซอว์นั่นเองนะครับ กล่อง Matrix อันนี้คือจิ๊กซอว์เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่อันนี้แบบ4อันเลยนะฮะโชะเห็นไหมฮะ จิ๊กซอว์อันนี้นะครับเอาไว้ใช้ในฟีเจอร์รังผึ้งนั่นเองนะฮะซึ่ง มันจะใช้เยอะมากๆนะครับแล้วก็ คือ เรียกได้ว่า เราอาจจะต้องใช้ในการหาของที่มันเพิ่ม status ให้กับตัวละครเราเนี่ยด้วยนะครับเพราะว่าเนี่ยพอเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันไปปลด skill พิเศษอะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่า skill pool ตรงนี้เนี่ยนะฮะ ยิ่งเราหาได้ตรงสายตัวละครเราจะแบบ เก่งมากนะครับเก่งขึ้นมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำว่าให้ดองเอาไว้นะครับ ข้อที่6นะฮะ ต่อมานะครับข้อที่7ก็สำคัญกันเลยนะครับคือจะบอกเพื่อนๆนะฮะว่า เพชรฟ้าเนี่ยมันจะใช้แบบ เยอะมากจริงๆนะครับ เพราะว่าฟีเจอร์ใหม่เนี่ยมันใช้เพชรฟ้าซื้อได้นะไม่ว่าจะเป็นจิ๊กซอว์ matrix พวกนี้นะครับใช้ค้อนในการสุ่มหา status นะครับใช้เฟืองอะไรต่างๆนะฮะในการปรับรูปแบบนะครับ ใช้น็อตด้วยอะไรแบบนี้นะครับคือมันจะใช้เพชรฟ้าแบบเยอะมากซึ่งทุกวันนี้จริงๆก็ใช้เยอะอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่า เพื่อนๆอาจต้องกันเพชรฟ้าเอาไว้เนี่ยส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่ารองรับ class 3เข้ามาเนี่ยเพื่อนๆจะได้เอาไปซื้อของเนี่ยมาอัพพวกรังผึ้งพวกนี้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้น เก็บเพชรฟ้าเอาไว้นะครับเตรียมเอาไว้เยอะๆเลยนะฮะได้ใช้แน่นอนนะครับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะฮะ ต่อมานะครับ ข้อที่8นะฮะ ถ้าเพื่อนๆตัดสินใจได้แล้วว่าจะย้ายไปอาชีพไหนเพื่อที่จะไปเล่นคลาส3เนี่ย ก็อย่าลืมนะครับดองพวกไข่พวกนี้เอาไว้ด้วยนะครับที่เอาไว้ใช้ในการหาเฟืองนะครับเพราะว่า ก็จริงอยู่ที่คลาส3อาจจะไม่ได้ใช้เฟืองเยอะแล้วนะบางอันอาจจะแบบว่าไม่ได้จำเป็นเลยแต่ยังไงก็เก็บไว้นะครับเพราะว่าบางอาชีพเนี่ยอาจจะใช้ เฟืองแค่1หรือ2เฟืองเท่านั้นแต่ก็ควรจะต้องเก็บไว้เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันคือ อะไรที่เราอยากจะได้อะมันจะหายากนะเพราะฉะนั้นเก็บเอาไว้นะครับเนี่ยเฟืองทองเฟืองทองเฟืองม่วงอะไรพวกนี้นะพยายามอย่าเพิ่งไปย่อยมันนะครับเก็บเอาไว้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าวันนี้เพื่อนๆคิดว่า ย้ายเลยดีกว่าย้ายไปรอเลยเดี๋ยววันที่20มาเราก็จะได้ไปเปลี่ยนคลาส3เลยก็เปลี่ยนอาชีพตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้แต่บางคนเขาก็อาจจะยังไม่ได้มีงบในการซื้อใบเปลี่ยนอาชีพถูกไหมฮะคุณก็จะรอวันที่20ว่าเอ้ยเกมมันจะแจกหรือเปล่าซึ่งอันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะคาดเดาไม่ได้นะไม่รู้ว่าจะแจกหรือไม่แจกนะครับอาจจะแจกก็ได้อาจจะไม่แจกก็ได้อันนี้ไม่รู้นะครับแจกก็ดีนะไม่แจกก็งานเข้านะครับแต่ว่า อันนี้ผมจะ บอกนิดนึงนะครับว่า ใบเปลี่ยนอาชีพเนี่ย มันจะมี ที่ Ghost Shop นะรู้สึกว่าจะเป็น เลเวล 95 นี่แหละมันจะมีใบเปลี่ยนอาชีพที่มันจะ ราคาถูกนะฮะ ผมหานิดนึงนะฮะ อันนี้เลเวล 90-2 นะครับเนี่ยมันจะมีใบเปลี่ยนอาชีพอยู่เห็นไหมครับ Job Change อันนี้นะฮะอันนี้เนี่ยราคา 672 แมวนะอันนี้ใครที่ยังไม่ซื้อก็ สมมุติว่าคลาส3มันเข้าแล้วเกมมันไม่แจกอะ แทนที่เพื่อนๆจะไปซื้อใบเปลี่ยนอาชีพอย่างเดียวเนี่ยราคา 1,000 แมวเนี่ยมาซื้อที่Growth Shop นะครับ90 โบนัสแพ็ค2ขีดอันนี้ถูกกว่าแล้วก็โอ้โหได้ของแถมด้วยเห็นป่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้บอกก่อนเผื่อใครอาจจะยังไม่ทราบนะก็แจ้งเป็นข้อมูลเอาไว้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่9นะครับ ข้อนี้คือต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่า เซิร์ฟ global ที่เราเล่นเนี่ยจะเอาฟังก์ชัน ตาชั่งหรือว่า balance scale อันนี้เข้ามาหรือเปล่านะครับใครที่อยากรู้ว่าตาชั่งอันนี้คืออะไรนะครับเนี่ยเพราะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือ ไอคอนตรงนี้อ่ะบ้านเรามันยังไม่มีถูกไหมฮะแต่ว่าของไต้หวันเนี่ยมันมีและไอตาชั่งอันนี้เนี่ยมันเข้าก่อนคลาส3ด้วยแต่ของ global เนี่ย มันเอาคลาส3เข้ามาซึ่งผมไม่ชัวร์ไม่รู้จริงๆว่า มันจะเอาเข้ามาพร้อมกับคลาส3เลยหรือเปล่ายังไม่เห็น patch note นะครับแล้วก็สิ่งที่จะบอกเพื่อนๆคือควรจะทำเลเวลของขนนกเนี่ยให้ tier ตรงนี้เนี่ย10อันนี้รวมกันได้60นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตาชั่ง มันเข้ามาเลยเราก็จะได้อัพได้เลยนึกออกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ ให้เริ่มดันขนนกนะครับรวมกันนะฮะทุกช่องนะฮะให้ได้60อย่างเงี้ยผมก็เริ่มทำแล้วอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปในเรื่องของ ตาชั่งเนาะฟังก์ชันตาชั่งที่ผมเคยทำเอาไว้ให้นะครับคือแนะนำว่าเนี่ยให้ทำ9กับ3นะครับ9กับ3 9กับ3อย่างนี้นะครับมันจะบวกกันแล้วได้12ถูกไหม12 12 12รวมกันแล้วนะครับมันจับคู่กัน52เป็น60มันจะปลดพอดีอันนี้เพราะฉะนั้นแนะนำแบบนี้นะครับแต่ว่า ใครที่ เป็นงบน้อยเนี่ยอาจจะไม่ต้องทำขนขาวก็ได้สายฟงสายฟรีอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ใส่เป็นอันนี้ก็ได้เนี่ยใส่เป็นเทล่าก็ได้นะครับอันนี้เนี่ย up tier ง่ายนะครับแล้วก็ หรือจะใส่เป็นม่วงก็ได้นะสำหรับคนงบน้อยนะครับใส่ม่วงกับเทล่าอะไรพวกนี้ก็ได้ นะครับมันจะได้แบบว่า up tier ให้มันเกิน60เพื่อปลดตาชั่งได้นั่นเองนะครับแล้วก็ฟังก์ชันตาชั่งเนี่ยก็ใช้ขนนกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกขนนกอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ เพื่อนๆก็พยายามเก็บเอาไว้เหมือนกันนะเพราะเดี๋ยวฟีเจอร์ตาชั่งถ้ามันเข้ามาวงเล็บนะ จะได้อัพได้เยอะๆนะฮะอันนี้ก็ พยายามเก็บเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาข้อที่10นะครับ รูนอาชีพนะครับ สามารถย้ายได้นะครับย้ายเนี่ยใช้300แมวอันนี้นะครับเนี่ยก็คือ300แมวเนี่ยสามารถจะสวิตช์รูนอาชีพได้กรณีที่เราเปลี่ยนอาชีพนะฮะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้อย่างเนี้ยสวิตช์กลับไปรูนอาชีพที่เพื่อนๆเปลี่ยนได้นะครับเพราะฉะนั้น ข้อที่1คืออัพอันนี้ได้เลยนะครับอย่างแรกคือจะบอกว่าอัพไปเลยรูนอาชีพเนี่ย วันนี้คุณอาชีพอะไรคุณอัพรูนอาชีพอะไรอัพได้อัพไปเลยนะครับเพราะว่าอนาคต เวลาที่คุณเปลี่ยนอาชีพไปเล่นคลาส3เนาะคุณก็สามารถจะใช้ไอ้เจ้า Job Skill Converter เนี่ย สวิตช์เลเวลของรูนอาชีพใหม่ได้นะครับและแนะนำว่าให้สวิตช์เพราะว่าอะไรบางคนบอกว่าโอ้โห Rune อาชีพเนี่ยมันแทบจะ ไม่ได้ status อะไรเลยอ่ะสำหรับบางอาชีพเนาะคือแบบว่า rune อาชีพมันแทบจะไม่มีผลหรือไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ว่า ผมแนะนำว่า ควรจะต้อง อัพเหมือนกันควรจะต้องย้าย rune อาชีพไปเหมือนกันเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า rune อาชีพเองเนี่ย มันจะให้ค่า status ต่างๆด้วยเนี่ยอย่างเช่น เนี่ยเป็น cri นะครับเป็น P damage reduction อะไรต่างๆนะครับ เนี่ยอันเนี้ยนะฮะเห็นไหมฮะ ว่าอ่ะพวก Knight อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีพวกเลือดพวกอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น คุณก็ควรจะต้องย้าย rune อาชีพด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็300แมวเองนะฮะ หาได้อยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับก็คือข้อที่11นะฮะ แผนที่เดวิลูชินะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เนี่ยคือเซิร์ฟไต้หวันเนี่ย มันสามารถ ขายได้นะครับจะบอกว่าเนี่ยมันขายได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่รู้นะครับว่า พอค้า3เข้ามาเนี่ยมันจะขายได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเก็บไว้ได้นะก็แนะนำให้เก็บเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะช่วยแบบว่า เพิ่มเซนนีคุณ ได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะแนะนำว่าเก็บเอาไว้ก่อนนะครับมันอาจจะ ขายได้นะครับในอนาคตนั่นเองขายเป็นเซนนีได้ด้วยนะฮะ ต่อมาข้อที่12นะครับก็คือในเรื่องของ ประดับเลเวล105นะครับตอนนี้เนี่ยมันมีบอสใหม่เข้ามาถูกไหมฮะ มีกามนะครับมี Stormy Knight นะครับมี Time Holder นะครับ ไอ้บอส3ตัวนี้เนี่ย drop ประดับเลเวล105ด้วยดังนั้นใครที่อนาคตนะครับ มี plan ที่จะเปลี่ยนประดับเลเวล105นะครับก็เริ่มแจะบอสได้แล้วนะครับซึ่งอันนี้จะบอกว่า สายไหนควรจะไปแจะบอสล่าบอสตัวไหนนะครับ ถึงจะได้ประดับนะฮะอ่ะอย่างแรกเลยก็คือ สาย skill สาย skill นะครับหรือสายที่แบบว่า มี auto cast ด้วยนะครับแล้วก็พวก snipe ที่แบบว่ายิงธรรมดาแล้วนกออกอะไรเงี้ยคือทั้งโจมตีธรรมดาและทั้ง skill เนี่ยอันนี้ก็สามารถจะ ใช้เซตนี้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไอ้เข็มกัดทางด้านซ้ายมือเนี่ยเห็นไหมฮะ มันยังไม่เข้านะครับเพราะว่ามันจะ drop จาก Mutant Dragon นะครับซึ่งเป็น บอสที่มาจาก patch โคโมโดซึ่งตอนนี้ patch โคโมโดมันยังไม่เข้า มันแบบว่าเข้ามาทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะเล่นประดับอันนี้นะครับเลเวล105เนี่ยมันจะมีเซตอันนี้ซึ่งตอนนี้ในเกมมันไม่มีบอกเพราะว่า อีกอันนึงมันยังไม่มานะครับข้อมูลของเซตพวกนี้มันก็เลยยังไม่โผล่มานะครับดังนั้นเนี่ยใครที่เป็นสาย skill นะครับกายภาพคุณก็ล่า Stormy Knight ไว้ได้เลยนะครับเพื่อหาประดับปีกอันนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นสายเวทบ้างนะครับ สายเวทสาย skill ต่างๆนะครับเสกวิสาดนะฮะ หรือพีทแสงได้ไหม สายเวทนะครับที่เป็นสายโจมตีเวทเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปแจะบอสกามหรือว่าเฮติได้เลยเพื่อหาประดับปีกเช่นกันนะแต่ต้องดูดีๆปีกเนี่ยมันมี2อันนะครับมันมีที่เป็น กายภาพเห็นว่ารูปมันก็คล้ายๆกันนะ มีกายภาพนะครับกับเวทเห็นไหมฮะ กายภาพไปล่า Stormy Knight นะครับ สายเวทนะครับก็ไปล่ากามนั่นเองนะฮะเนี่ยก็พยายามหาประดับอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยมันจะมีแบบโคโมโดะพอกังขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยตัวกังขาเองก็ drop เข็มกลัดสายเวทอันนี้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะมี skill set ที่ เพิ่ม skill damage ให้เมื่อกี้ผมลืมบอกนะ มันจะบวก skill damage ให้นะครับเวลาที่เราใช้ skill เนี่ย stack หนึ่งแรงขึ้น skill 5% normal attack 3% นะครับ stack ได้ 4 ขั้นแปลว่าถ้าคุณเก็บ stack ครบเมื่อไหร่นะครับ ใช้ skill ไป 4 ครั้งปุ๊บเนี่ย คุณจะได้ skill damage แรงขึ้นถึง 20% เลยนะครับและโจมตีธรรมดาอีก 12% ด้วยนะโอ้โหอันนี้คือแบบว่า เซตนี้เนี่ยแบบว่าเพิ่ม status skill damage 20% นะคิดดูดิเยอะมากนะครับโอ้โหอันนี้แนะนำว่า สายเวทเนี่ยนะครับก็ไปแจะบอสกามหล่อได้เลยนะฮะ ต่อมานะครับสำหรับ สายแท้งนะครับสายแท้งนะครับก็แนะนำว่าให้ไปล่า Stormy เช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะหา แอปเปิลเหลืองอันนี้นะครับเพราะว่าอนาคตนะครับแอปเปิลเหลืองอันนี้นะครับมันจะมี skill set ที่ใส่คู่กับถุงมือแดงอันนี้นะครับซึ่งตัวถุงมือเองก็กันเวทกันกายภาพถึง 2% เลยถ้าบอก15 ได้นะครับแล้วก็ skill ของมันเนี่ยคือเวลาที่คุณโดนโจมตีมีโอกาส 20% นะครับที่จะได้โล่นะครับเป็น Max HP 10% เลยขึ้นมานะครับแล้วก็เวลาที่โล่นี้เนี่ยมันทำงานเนี่ย ตัวคุณจะกลายเป็นธาตุ Holy นะครับก็จะกันธาตุต่างๆได้ถึกขึ้นไปอีกนะฮะ cooldown 15 วินาทีนะอันนี้ก็แนะนำว่าตัวแท้งนะครับให้ไปล่า Stormy หาแอปเปิลอันนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาสำหรับ Bard Dance นะครับ Bard Dance ที่เป็นสาย sup เนี่ยแนะนำเลยนะครับว่าล่า Stormy เช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะหาแอปเปิลเหลืองเหมือนกันเพราะว่าอนาคตเนี่ย มันจะ มีแหวนอันนี้นะครับจริงๆเนี่ย คุณก็ล่านี้ได้เลยนะทำ holder นะครับ มันก็ drop แหวนอันนี้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สาย Bard Dance เนี่ยล่านี้รอได้เลยนะ พอใส่คู่กันเนี่ยนะครับมันก็จะมีโอกาสได้ stack Elf King นะครับ stack Elf King คือเอาเลเวลนะครับสมมติคุณเลเวล100คูณ10ก็เป็น 1,000 ถูกไหมฮะ คุณจะได้ heal แรงขึ้นมา 1,000 อาจจะดูว่าน้อยแต่ stack ได้ถึง 10 นะครับแปลว่าโอ้โหถ้าคุณ เลเวล100เนี่ยคือยังไง คุณ heal ได้แรงขึ้นถึงเป็นหมื่นเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าแบบว่า ดีมากๆนะครับสำหรับเซตนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ Bard Dance สาย sup เริ่มล่าได้เลยนะครับก็คือ Stormy Knight แล้วก็ Time Holder นั่นเองนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับสำหรับ Priest นั่นเองนะครับก็ อันนี้ก็ล่าได้ 2 ตัวเหมือนกันนะครับ คือบอสกามเนาะหาแอปเปิลอันนี้นะครับ แอปเปิลฟ้าอันนี้นะครับ แล้วก็ Time Holder ก็หาแหวนอันนี้นะครับ ที่เป็นของสายเวทนะครับมันจะคล้ายๆกันนะ ต้องดูดีๆนะ กายภาพมันจะเป็นแบบนี้นะฮะมีจุดฟ้าๆตรงนี้นะครับ ของเวทจะเป็นจุดแดงๆตรงนี้นะครับก็ดูดีๆนะฮะ อันนี้เนี่ยถ้าใส่คู่กันเนี่ย มันจะได้เซต Elf King นะอย่างที่ผมบอกนะครับ เหมือนกันเลยฮิลแรงขึ้นนะ เอาเลเวลนะครับคูณ 10เนาะตอนนี้เลเวล100ก็เป็น 1,000 ใช่ไหมเก็บครบ 10 stack เมื่อไหร่ฮิลครบ 10 ครั้งเมื่อไหร่โอ้โหคุณจะฮิลแรงขึ้นเป็นหมื่นเลยนะครับ ก็แนะนำเป็นเซตนี้นะครับ แล้วก็ status ทั้ง 2 อันก็ค่อนข้างที่จะตรงสายเนาะมี VIT มี MATK ให้มี MATK เปอร์เซ็นต์นะครับมี healing แรงขึ้นเห็นไหมอันนี้แค่แหวนนี้ก็ 8%แล้วนะครับ แต่ไม่มี MATK อีก 2%นะครับแต่ว่าพี่ตอนนี้มันยังไม่มี พวก skill set effect อันนี้มันยังไม่มานะคุณต้องรอ patch โคโมโดนะครับเพราะฉะนั้นหารอไว้ได้เลยนะครับสำหรับพีทนะครับในเรื่องของประดับ 105 นั่นเอง แต่จริงๆเนี่ย มันยังมีอีกเซตหนึ่งแต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเซตนี้มันจะเป็นของสาย cri นะฮะ สาย cri อันนี้เนี่ย มันนอกจากเสียเลือด 5%แล้ว damage ที่ได้มันก็ มีจำกัดนะครับ ก็คือ มันจะ ทำ damage ได้สูงสุดแค่ 50 เท่าของ ATK นะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า ATK ของคุณเนี่ย 10,000 เนาะ50 เท่าก็คือแค่ 500,000 เท่านั้นนะครับ แล้วมีโอกาสแค่ 10%เท่านั้นเองแถมเสียเลือดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่อนาคต plan ว่าจะเล่นเซตนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ work นะครับ นอกจากเสียเลือดแล้ว damage จำกัดแล้วนะครับ ตัวคีเองเนี่ยก็ บวกแค่ 7 เท่านั้นนะครับ ผมว่าใส่ 95 เนี่ยยังดีกว่าเลยนะครับเนี่ยอย่าง 95 ที่ผมใส่อยู่เนี่ยเป็นเซตสร้อยดาบกับแหวนเนี่ย อันนี้เนี่ยคือบวก P damage ถึง 5%ถ้าบวก 15 ได้ 2 ข้างนะครับเนี่ยแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยตัวแหวนมันยังบวก คีถึง 10 เลยถ้าบวก 15 เห็นป่ะ แค่นี้ก็บวกคีเยอะกว่าแล้วนะครับ แถมตัวสร้อยเองเนี่ยบวก P damage อีก 3%ถ้าบวก 15 เห็นป่ะเพราะฉะนั้น สายคีไม่จำเป็นจะต้องใส่ประดับ 105 เลยจริงๆนะครับ ก็ใส่ 95 ยังดีกว่านะครับ จริงๆสายเวทมันเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นแบบ สาย attack speed อะสาย auto attack อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ลดเลือดเช่นเดียวกัน ซึ่งก็ไม่แนะนำนะครับ ให้ skill cooldown น้อยนะครับถ้าจะใส่เซตนี้นะ ไปใส่ ไอเซตที่มันเพิ่ม skill damage เนี่ยยังดีกว่าอีกเนี่ย แต่เซตนี้ดีกว่าอีกนะครับ ให้ global cooldown พอๆกันเลย แถมได้ M damage ด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็แบบได้ skill damage ถึง 20%นะ ก็ใส่เซตนี้ดีกว่านะครับ ใส่ไอเซตลดเลือดอะอย่าไปเล่นเลยนะครับเซตหัวใจอะนะฮะ อ่ะแล้วก็ข้อ 13 ข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือจะบอกเพื่อนๆว่า อนาคตเนี่ย เวลาที่มีนะครับ TOC นะครับซีซั่นใหม่มานะมันก็จะสามารถ กด skip ซีซั่นก่อนหน้านี้ได้ อย่างเช่นซีซั่น2เข้าปุ๊บซีซั่น1เนี่ยมันจะมีปุ่มให้เรากด skip ข้ามได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ แนะนำว่าให้เก็บไอ้ตั๋ว skip อันนี้เอาไว้นะครับ มันลงได้ 15 ครั้งถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นคุณเอา 15 นะครับ ถ้าคุณจะ skip หมดเลยนะฮะ คุณก็เอา 15คูณ4ไปนะครับ ก็รู้สึกว่าจะเป็น 60 ใช่ไหมเนี่ย week หนึ่งก็ใช้ 60 ใช้ก็เยอะเหมือนกันเนาะ แต่ก็ แนะนำว่า ให้กด skip นะครับ แนะนำว่าเปิดดัน Hell ไปก่อน คือถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ยผมยังไม่เปิดใช่ไหม ผมจะกดข้ามไม่ได้นะ ก็ต้องเปิดดันนั้นๆก่อน แนะนำว่า อาจจะไปเปิดดัน Hell ไว้ก่อนนะครับ พอเปิดดัน Hell ไว้ก่อนนะครับ บางคนบอกโอ้ยผมลงไม่ไหวก็ ยังไงอะ คุณจะลองคุยกับเพื่อนในกิลด์ดูหรือเปล่าว่าเขามีแบบ รับเปิดดัน Hell ไหมหรือว่าบางเซิร์ฟเนี่ยมันจะมีร้านรับลง TOC เนาะดัน Hell เนี่ยคุณก็ ไปลงเปิดดันไว้ก่อนนะครับ พอซีซั่น2เข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณก็เก็บ ไอตั๋วที่มันใช้กดข้ามได้เนี่ยเก็บเอาไว้นะครับ แล้วคุณก็มากดนะครับ เพราะอะไรนะครับ ที่ผมจะบอกคือแนะนำให้กด เพราะว่า ดัน Hell เนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้ของแดงถูกไหมครับ แล้วของแดงเนี่ย มันให้ status นะครับ เทียบเท่ากับ ของส้มซีซั่น2เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ซีซั่นใหม่มาใช่ไหมกว่าคุณจะลงนะครับ ไปจนถึง ดันที่มันเป็น Nightmare ได้อะหรือว่า Hard ได้อะมันก็ต้องใช้เวลานะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้กดข้ามอันนี้เนี่ยแล้วใส่ของแดงนะครับ status มันเนี่ยแทบจะพอๆกับของส้มซีซั่นใหม่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ปลดนะฮะดัน Hell เก็บไว้ก่อนเลย แล้วก็ตั๋วพวกนี้เก็บเอาไว้นะครับอะไรที่เราลงเองได้อะก็ลงอาจจะเสียเวลาไม่เยอะอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ในอนาคตมันจะใช้ตั๋วเยอะแนะนำให้กดข้ามดัน Hell ไปเลยนั่นเองนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นธนูนะครับ ธนูเนี่ย base ATK ก็คืออันนี้มันเขียนผิดเนาะ392ถึง435 อันนี้คือของแดงถูกไหมฮะ เนี่ยพอซีซั่น2มาของส้มเนี่ยเห็นปะ มันพอๆกันเลยนะครับ พอๆกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรียกได้ว่าโอ้โหอีกนานกว่าเราที่ จะไปใช้ซีซั่น2นะครับ เพราะว่า status มันยัง ให้ไม่เยอะ นะครับเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นของแดงเนี่ยโอเค มันก็เยอะกว่านะฮะแต่ว่าบางอาชีพคือ ต้องบอกว่า อาจจะต้องเปลี่ยนนะเพราะว่า ผมยกตัวอย่างเช่น ไม่ต้องอะไรมากสไนนี่แหละนะฮะ5บวก15ได้เนี่ยไอของซีซั่น2เนี่ยธนูยูริโซเนี่ยนะฮะ เอฟเฟกต์มันเนี่ย จะมีการ เอาตัวละครของเราเนี่ยนะฮะ 80% เลยไปคำนวณเป็น damage นกด้วยซึ่งปัจจุบันนี้ มันคิดแค่ 40% นะครับซึ่งโอ้โหมันเพิ่มขึ้นมาถึง 40% เลยนะครับอันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าสไนเนี่ยน่าจะเป็นอาชีพที่ควรจะเปลี่ยนธนูมากที่สุดแล้วนะครับจากซีซั่น1ไปซีซั่น2นะเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันคูณเยอะนะครับโห damage แบบ พุ่งกระฉูดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสไนเป็นอาชีพที่ ควรจะเปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็สำหรับอาชีพอื่นก็จริงๆผมมีทำคลิปเปรียบเทียบเนาะของ สวมใส่ TOC นะครับซีซั่นต่างๆเอาไว้ก็ไปดูกันได้นะครับอาชีพบางอาชีพอย่างอาชีพอะไรเดีย พ่อค้าไหมมันไม่ได้บวก status อะไรเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ อาจจะใช้ของแดงไปก่อนถ้ามีหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ บอกเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ13ข้อก่อนที่ class 3จะมานะก็ให้เพื่อนๆได้เตรียมตัวกันก่อนว่าเฮ้ยเราควรจะต้องทำอะไรต้องเก็บอะไรกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ